สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมครับ Jud-nak Gaming วันนี้ก็จะมาชวนคุยเรื่องพื้นฐานสายแท้งกับการลง dungeon เล็กๆ น้อยๆครับผมก็คือการลง dungeon เนี่ยเป็นทางเลือกยอดนิยมในการเก็บเลเวลที่รวดเร็วและไวทันใจใครหลายคนมากๆ และเป็นทางเลือกที่ค่อนข้างจะบังคับที่ต้องลงกันอยู่ประจำหากอยากเวลไวๆหรือฟาร์มแต้มแลกของต่างๆ การลง dungeon เนี่ยมันอยู่ใน Duty Roulette ที่เราจะต้องลงทุกวันนั่นแหละถ้าอยากเวลไวก็ต้องลง Duty Roulette ลง Duty Roulette ก็ต้องลง dungeon นั่นแหละครับ และยุคนี้ยุคที่เวลามีค่าทุกนาทีทุกวินาทีทำให้การลง dungeon นั้นต้องรวดเร็วทันใจและออกมาดี เพราะคนที่ลง Duty Roulette หลายๆ คนก็มีสิ่งที่ต้องไปทำต่อทั้งในเกมหรือนอกเกม แต่ก็ต้องลง Duty Roulette ให้ได้ในแต่ละวัน ทำให้ meta หรือกระแสความนิยมในการลง dungeon จะนิยมไปในทางที่เรียกว่าดึงให้สุดแล้วเก็บทีเดียวหรือที่เรียกว่า wall to wall pull หรือ hard pull หรือแล้วแต่จะเรียกนั่นแหละครับ มันก็คือการที่แทงจะต้องรวบมอนตั้งแต่ wave แรกโดย AOE skill จากนั้นก็วิ่งต่อไปก็ทำการรวบมอน wave ต่อไปเรื่อยๆ แล้ววิ่งต่อไปทำการรวบมอนต่อไปเรื่อยๆ ไม่หยุดจนกระทั่งไปต่อไม่ได้หรือสุดกำแพงนั่นแหละครับจึงค่อยทำการเก็บ monster ง่ายๆแบบ easy easy แต่การ wall to wall pull สำหรับผู้เล่นใหม่ที่หัดเล่นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากในผู้เล่นหลายคนที่ยังหัดเล่นแทงเป็นอาชีพแรกและไม่รู้ว่าตอนลงดันต้องทำยังไงบ้าง บางคนลองลากสุดตามที่เพื่อนบอกแล้ว แต่ก็ตายแบบงงๆ วันนี้ผมก็จะมาขอแชร์ไอเดียและประสบการณ์ในการดึงมอนแบบ wall to wall แบบดึงยังไงให้รอดจบไวจบสวยจบเร็ว มาเร็วเคลมเร็วจะทำยังไงบ้างก็มาชมกันครับผมก็เริ่มจากเตรียมตัวก่อนลงกันดีกว่าครับ ข้อที่ หนึ่งทำความเข้าใจใน rotation ในการดึงและการใช้สกิล AOE หมู่ของอาชีพตัวเองก่อนเลยทำความเข้าใจก่อนว่าสกิลชุดไหนไว้ใส่เดี่ยวสกิลชุดไหนไว้ใส่หมู่ ซึ่งการ wall to wall ใน dungeon เนี่ยเราจะหนักไปในทางสกิลหมู่เป็นหลัก โดยชุดสกิลหมู่ของ tanker ก็จะมีแค่สกิลที่จะกดแค่แบบ หนึ่ง สอง สาม สลับกันเรื่อยๆเท่านั้น ดังนั้นก็ควรจัด hotkey ให้มันกดง่ายสัมพันธ์กัน ก็เริ่มต้นแรกๆก็อาจจะกดแค่แกน cooldown ครับ กดแค่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ให้ได้ก่อน จากนั้นก็ค่อยสอดไส้สกิลที่เรียกว่า off แกน cooldown ลงไปในระหว่างที่ใช้สกิลหมู่ แต่ความสำคัญในการ wall to wall ของ tanker จริงๆ นั้นไม่ใช่การทำ damage ให้แรงเวอร์นะครับ แต่มันคือการบริหารสกิล defensive และการเอาตัวรอดเพื่อให้เบางานของ healer และอำนวยความสะดวกต่อ ดี พี เอส ให้มากที่สุด ดังนั้นตอนลาก wall to wall ก็ต้องจัดระเบียบของสกิลตัวเองให้ดีก่อน ซึ่งของแบบนี้ก็ต้องอาศัยการลงบ่อยๆครับให้เกิดความเคยชินพอเราเจอจุดไหนแล้วก็ลองค่อยๆหยิบมาปรับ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 จนกระทั่งมันเข้ามือเราในในที่สุด หรือเราจะไปฝึกกับหุ่นซ้อมตามที่ต่างๆ หรือตามบ้านคนอื่นหรือตาม เอฟ ซี ของเราก็ได้ครับ ก็ค่อยๆซ้อมไปปรับไปจนกว่ามันจะเข้ามือแล้วนะครับ ต่อมาข้อ สอง ครับ เตรียมเกียร์ให้พร้อมก่อนลง คือต่อให้เราลากเก่งแค่ไหนก็ทำถูกต้องแค่ไหนครับ แต่ว่าถ้าเกียร์ของเรามันกากบรมเลยนะกากชิบหายแบบใช้แบบแทบไม่เคยเปลี่ยนเลยเนี่ย ไปลงยังไงก็ตายครับบอกเลย ไหนจะไปเป็นภาระของ healer ที่ต้องมาคอยยกเลือดของคุณที่ต้องล่อแร่เพียงแค่มอน wave เดียวก็จะตายแล้ว แล้วพอโดนบอส tank buster ไปเนี่ยโหแบบทั้งตีนี่ใจแทบไปโดนอยู่กับตะตุ่ม ดังนั้นผมก็ขอแนะนำให้เริ่มการอัปเกรดเกียร์ครับ คือผมแนะนำให้ไปซื้อเกียร์ที่ Market Board ให้อัปเดตตามเลเวลต่างๆของเราอยู่เสมอ พยายามทำให้ได้ครับ หรือจะให้เพื่อนร่วม เอฟ ซี ช่วย craft เกียร์ให้ก็ได้ครับ หรืออย่างบาง FC ในไทยเนี่ยเขาใจดีมีจัดกิจกรรมแจกของแจกเงินให้กับผู้เล่นใหม่อยู่เสมอ นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ผู้เล่นใหม่ทุกท่านครับควรที่จะหา FC ดีๆอยู่ เพื่อเป็นที่พึ่งพาในระยะแรก และแน่นอนครับว่าเขาก็ยินดีที่จะต้อนรับผู้เล่นใหม่กันอยู่เสมอ ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่win-win แหละ แต่สำหรับเลเวล ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ ก็ไม่ต้องไปซื้อเกียร์ Market Board ให้เปลืองนะครับ แต่ให้อาศัยเอาแต้ม Tombstone Poetics มาใช้ในการแลกเกียร์ Augment ซึ่งจะดีกว่าเกียร์ในตลาดหลายเท่ามาก และสามารถใช้ยาวๆไปได้ถึงประมาณ หก เลเวลได้อย่างสบายชิวๆ ที่สำคัญคืออย่าลืมใส่หินหรือที่เรียกว่า Meld ให้กับอาวุธและชุดของตัวเองเพื่อเพิ่ม stat ให้พร้อมรองรับฝูงตีนจากมอนจำนวนมากที่ healer และเพื่อนของคุณจะต้องชอบในความเหนียวของคุณมากๆแน่โดยผมแนะนำ tanker มือใหม่นะครับให้ใส่หิน materia ประเภท Brittle Dance หรือที่เรียกว่า Tenacity เพราะว่าหิน Tenacity จะมีราคาถูกหาง่าย โดยที่มันจะทำให้คุณโดน damage ได้น้อยลง และทำให้เราได้รับการ heal จาก healer ได้แรงขึ้น และอีกอย่างหนึ่งครับ ถ้าเป็นไปได้ก็อย่าลืมกินอาหารก่อนลงดันเพื่อเอา stat และโบนัส EXP จะได้เวลไวขึ้นครับ ซึ่งสามารถหาซื้อได้ตาม Market Board หรือไปหาไปขอเพื่อนใน FC ก็ได้ครับ หรือถ้ามันไม่มีจริงๆ ผมก็แนะนำครับ ไข่ต้มวินออครับ หาซื้อได้ทุกที่ ก็ข้าวพร้อมเกียร์พร้อมเลือดลดยากขึ้น โดน heal แรงขึ้น พอเลือดเราลดยากขึ้น ทุกคนก็สามารถทำ damage ได้ดีมากขึ้น พอทำ damage ได้ดีมากขึ้นก็เคลียร์ได้ไวขึ้น คือคนมีเกียร์พร้อมลุยเนี่ยไปลงดันที่ไหนใครก็รักครับ อย่าลืมนะครับหมั่นอัพเกียร์สม่ำเสมอถ้าหากอยากจะ wall to wall แบบสวยๆ ก็ฝากไว้ด้วยครับกับการอัพเกียร์ให้พร้อมเสมอก่อนลง เอาละทีนี้ก็ได้เวลาลงสนามกันครับ ก็เริ่มจากข้อ สาม ครับ เปิด stance ให้พร้อมข้อนี้สำคัญมาก คือทุก job ของแท้งจะมีท่าให้เราเปิดปิด tank stance ได้ ซึ่งการเปิดปิด tank stance นั้นจะมีผลทำให้ทุกการโจมตีของเราไปยังมอนนะครับ จะทำการสร้างค่า enmity คือค่า aggro ในการดึงมอนให้มาตีเราได้อย่างมากครับ คือใครค่า enmity มากที่สุดมอนก็จะไปตีคนนั้นแทน ซึ่งคนที่จะต้องรับ damage ในส่วนนี้ก็ต้องเป็น tanker ซึ่งคือเรานั่นแหละครับ ซึ่งข้อนี้ผมก็จะไม่พูดเยอะครับว่ามันสามารถทำได้ง่ายมากครับ แค่ทุกครั้งที่ลงดันไปครับก็ทำการเช็ค stance ของตัวเองว่าได้เปิดแล้วหรือยัง ถ้าหากว่ายังก็เปิดซะอย่าลืมเด็ดขาดครับ ไม่งั้นอาจจะโดนเพื่อนในทีมบ่นได้ ก็อย่าลืมครับเปิด stance สำคัญมาก จากนั้นก็มาข้อ สี่ กันครับ ก็คือการกด defensive skill โดยการกด skill defensive นั้นผมจะไปแบบเข้าใจง่ายๆ ซึ่งก็คือ skill defensive จะมีอยู่ สี่ แบบ ได้แก่อย่างแรกครับ ก็คือเป็น skill defensive แบบน้อยๆ เอาไว้กัน damage แบบกันได้ไม่มาก แต่ว่าสามารถกันพวก auto attack ของมอนได้ครับ ก็เหมาะสำหรับใช้ลงดันได้อย่างดีมาก กับ defensive แบบกลางๆ ชิวๆซึ่งอันนี้ก็จะช่วยได้เยอะอยู่ครับ ซึ่งในปัจจุบันก็ defensive แบบกลางๆ ชิวๆของผม มันก็เห็นจะมีแต่ Rampage อยู่ skill เดียวครับสำหรับ patch นี้ ก็โดยปกติเวลาที่ผมดึงมอนแบบ wall to wall ครับ ผมก็จะกด Rampage ก่อนนะจากนั้นผมก็จะทำการกด defensive แบบเล็กๆเนี่ย ปนไปด้วยสำหรับผมจะใช้ Defensive แบบกลางใช้พร้อมกับแบบเล็กเสมอครับซึ่งมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเรา safe มากขึ้นในการ wall to wall ต่อมาด้วย Defensive แบบใหญ่ครับ อันนี้ก็จะกันได้เยอะมากๆ อยู่แต่cooldown ก็จะมากเช่นกัน เอาไว้ใช้เปิดใช้แค่ skill ใหญ่ skill นี้ skill เดียวก็อยู่หมัดนะครับสำหรับการกันส้นตีนจากมอนในการดึง wall to wall และต่อท้ายด้วย Defensive แบบเฉพาะทางหรือเอาไว้ใช้ในยามจำเป็นจริงๆนะครับ ซึ่ง skill พวกนี้ทำให้เราได้รับผลเป็นอมตะไม่ตายที่จะทำให้เราโดนอะไรก็ไม่ตายในช่วงระยะเวลาหนึ่ง แต่ก็ต้องแลกมาด้วยผลเสียหรือ Butterfly Effect ที่ตามมาทำให้ healer ต้องรีบยกเลือดของเราให้ทันในภายหลัง โดย skill ประเภทนี้ครับในการลง dungeon จะเป็น skill ที่เอาไว้ใช้กดในยามคับขันคือเลือดเราใกล้จะหมดแล้วจริงๆ ก็ค่อยกด ยกตัวอย่างเช่น Holmgang ของ Warrior ที่จะทำให้เลือดของเราไม่ลดลงต่ำกว่า หนึ่ง แต่ก็ไม่ได้ส่งผลเสียอะไร และ Living Dead ของ Dark Knight ครับที่จะทำให้เลือดของเราลดไม่ต่ำกว่า หนึ่ง แต่ต้องแลกมาด้วยการที่ healer จะต้องรีบเติมเลือดของเราให้ไปถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ให้ได้ก่อน ไม่งั้นเราก็ไปหวันทันทีครับ หรือจะเป็น Super Bolide ของ Gunbreaker จะทำให้เลือดเราเหลือ หนึ่ง ทันทีแต่เราจะได้สถานะอมตะ เป็นระยะเวลา แปด วินาทีให้ healer ได้รีบยกเลือดคุณขึ้นมาเพื่อรับตีในชุดต่อไปทันทีที่ Super Bolide หมด และ skill สุดท้ายครับก็คือ Hollow Ground ของ Paladin ที่จะทำให้เราเป็นอมตะถึง สิบ วินาที และไม่มีผลข้างเคียงอะไรใดๆทั้งนั้น คือแม่งโกงชิบหายในบรรดาสี่อาชีพนี้ และยังสามารถเอาความโกงของ Hollow Ground เนี่ยครับมาใช้แทน Defensive แบบใหญ่ได้อีกด้วย คือสามารถเลือกมาใช้ได้ตามความถนัดของคนเรา และนอกจากนี้ในแต่ละอาชีพก็จะมี skill ในการ support หรือ Defensive ให้ตัวเองอยู่รอดมากขึ้นในแต่ละอาชีพก็ก็ต้องพยายามกดหยิบมาใช้งานขึ้นเรื่อยๆในตลอดที่เราทำการรับส้นตีนจากมอนนั่นแหละครับก็ พยายามกด defensive skill พยายามจัดสรร skill แล้วก็ที่สำคัญครับ อย่ากด skill เล็ก กลางใหญ่พร้อมกันเด็ด ก็ขอฝากไว้ด้วยครับ กับการบริหารจัดการ skill defensive ในการ wall to wall ต่อมาข้อ ห้า ครับ อย่าอยู่นิ่ง ๆ ครับทำตัวให้พริ้วด้วย step แบบ Dempsey Roll ครับ วิ่งวนฝูงมอนไปก็ท่องไปครับ Dempsey Roll วนซ้ายวนขวา วนรอบฝูงมอนไปเรื่อยๆครับ โดยพยายามวิ่งเป็นวงกลมให้กลุ่มมอนนะครับเป็นจุดศูนย์กลางของวงกลมให้ได้ แล้วเราก็วิ่งวนไปเรื่อยๆครับสลับกับการใช้ skill defensive skill ตามที่ผมได้บอกไปในข้อที่ สี่ เพราะว่าการวิ่งเป็นวงกลมเนี่ยทำให้มอนบางตัวไม่ได้ตีเราเพราะว่าระยะมันไม่ถึงครับ ในขณะที่เพื่อนที่กำลังทำ damage ด้วย skill หมู่อยู่จะทำให้โดนมอนมากขึ้น และโดนทั่วถึงมากขึ้น มากกว่าการที่เรายืนนิ่งๆ กลางดงตีนมอนที่ เอ โอ อี skill บางครั้งอาจจะโดนบ้างหลุดบ้าง ทั้งนี้ครับปัญหาที่ใหญ่ที่สุดของการยืนขาตายคือคุณจะเป็นเป้านิ่งให้กับมอนรุมกระทืบแบบโดนครบทุกตีนนั่นแหละครับดังนั้นก็พยายามวิ่งวิ่งวนมอนไปเรื่อยๆ เพื่อให้โดนตีจากมอนให้น้อยที่สุดจะได้เบางานของ healer และทำให้การ wall to wall มีความราบรื่นขึ้นเยอะเลยครับ ต่อมาข้อสุดท้ายครับ ข้อที่ หก ครับ ต้องรอด ใช่ครับ นี่คือข้อสุดท้ายที่ต้องทำให้ได้ทำยังไงก็ได้ให้ตลอดการ wall to wall เราต้องรอดไปให้ได้ครับ รอดจนกว่า ดี พี เอส จะเคลียร์มอนหมดทั้งชุด ก็ในฐานะที่เราเป็น tanker นะครับ เราต้องจัดการ defensive skill และ skill ในการ support ตัวเอง และนอกจากจะจัดการให้ดีแล้วยังต้องเตรียมตัวสำหรับกรณีฉุกเฉินด้วย เช่น healer กด skill ผิดจนร่าย heal ไม่ทัน หรือ defensive แบบกลางกับ defensive แบบเล็กหมด ขณะที่มอนยังไม่ตายทักทีแต่เราจะตายแทนมอนได้หาก defensive ชุดนี้หมด ก็อย่าลังเลที่จะกด defensive ใหญ่ต่อเลยในทันทีที่ defensive ของเก่าของเรากำลังจะหมด จะกด defensive ทางเลือกก็ได้ครับ หากเลือดใกล้หมดจริงๆ เพื่อให้เราสามารถอยู่รอดและไปต่อได้ เพราะตราบใดที่เราอยู่รอดครับ เราก็มีลุ้นเสมอครับว่า healer จะสามารถกู้เกมได้เสมอ และจำไว้นะครับว่าอย่าเผลอลนจนกดทุก defensive หมดในทีเดียวทันที เพราะมันจะทำให้เราเหนียวมากแค่แป๊บเดียวเท่านั้น แต่เราก็จะบอบบางมากในทันทีที่ defensive นั้นหายหมดเกลี้ยง คือเราต้อง support ตัวเองให้รอดให้ดีที่สุดนะครับ ซึ่งในแต่ละอาชีพก็จะมี skill ในการ save ตัวเองเฉพาะทางที่สามารถใช้ได้เสมอในการเล่นแบบ wall to wall และในยามคับขันก็ขอให้จำให้ขึ้นใจนะครับ ว่าอย่าลังเลที่จะวิ่งออกมาจากฝูงมอนเพื่อลดการโจมตีจากมอนและให้ healer ได้มีโอกาสได้ยกเลือดเราได้ทันทันที หรืออย่างแท้งบางอาชีพครับก็มี skill ที่สามารถ heal ตัวเองได้ ก็เป็นไอเดียที่ต้องใช้ณจังหวะนั้นในทันทีอย่างเช่น skill Clemency ของ Paladin ที่เปลี่ยนจากทำ damage เป็น heal ตัวเองแทนนั้น ก็เป็น skill ที่สามารถ heal ตัวเองได้เยอะแบบเยอะมากๆ จนสามารถทำให้การ wall to wall เป็นไปอย่าง safe รอดปลอดภัยได้ หรือ skill The Blackest Night ของ Dark Knight ครับที่ทำให้ตัวเองมีโล่หนาๆคุ้มครองตัวเองชั่วคราว ซึ่งเป็น skill ที่มาไวไปไวแต่ว่าก็ใช้ได้เรื่อยๆครับ คือผมชอบ skill นี้มาก ก็นั่นแหละครับ เอาตัวรอดให้ได้ แรกๆก็อาจจะล้มลุกคลุกคลานบ้าง แต่พอเรารอดได้บ่อยๆ เราก็จะเกิดความคุ้นชินกับการทำข้อ สาม จนถึงข้อ หก นี้จนกระทั่งมันซึมเข้าไปในสายเลือดของการเป็น tanker ของเรา จนเรากลายเป็น tanker ที่ชื่นชอบการ wall to wall ไปในที่สุด และเมื่อถึงตอนนั้นครับเมื่อคุณและเมื่อคุณกลับมาดูวิดีโอนี้อีกทีคุณอาจจะอุทานในใจว่า โอ้โห เอาจริงๆ มันก็ง่ายมากๆเลยนะเนี่ย อะไรประมาณนี้ครับ ทีนี้เราก็จะเป็น tanker ที่กล้าที่จะดึงสุด จากแต่ก่อนที่เขินจนไม่กล้าดึงสุดสักทีหนึ่ง เติบโตเป็นนักลากตัวยงครับที่ทำให้ทั้งปาร์ตี้รักที่จะช่วย save เวลาในการลง duty roulette และช่วย save สุขภาพจิตของ healer ไปได้มาก ก็นั่นแหละครับพื้นฐานในการเล่น tanker ในการลง dungeon เพื่อลากสุดแบบ wall to wall จากประสบการณ์ของผมเองกับผมก็หวังว่าไอเดียจากประสบการณ์ในการเล่นแท้งดึงแบบ wall to wall หัวชนกำแพงใน dungeon ของผมเนี่ยที่แชร์ให้เพื่อนๆมือใหม่ได้ฟังกันก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับมือใหม่หัด tanker ทุกคนครับ ก็ขอให้ฝึกไปเรื่อยๆครับ จนเกิดความเคยชิน ก็จำไว้เสมอครับ practice make perfect ครับผมถ้าชอบในคอนเทนต์ของกระผมก็ขอรบกวนช่วยกดไลค์แชร์ Subscribe กับช่องเล็กๆของผมครับ จัดหนักเกมมิ่งครับ วันนี้ก็ผมก็ขอตัวลาไปก่อนลาไปพักผ่อนก่อนครับ ไว้เจอกันโอกาสหน้าครับผม ไว้เจอกันครับ สวัสดีครับ